สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม วัวครับเป็นวัวโบ๊ทเข้มๆครับ นี่พร้อม เปิดราคานะครับ เป็นแม่วัวสาวครับแม่วัวสาวติดโบ๊ท วัวสาวพร้อมผสมครับนะ เอาดูลำตัวแข้งขาดูลึง หนังหนาๆโครงสร้างดีๆเอาติดโบ๊ทเข้มกบเครื่องเครื่องดำ เอา แม่สาว หน้าสวยคลิปหูดำลึงกระชับ เพศดำ
อันนั้นอันนั้นทับบามันเลือดลอยเขาเอาหอดใบให้เลย ถ้าเขาประกันติดมันยังอัน
ตัวนี้เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ สี่หมื่นห้าพัน บาท
รูปมาพี่ไงเลยพี่ไง
ท่านใดที่กำลังหาวัวแม่สาวครบเครื่องเครื่องดำ สวยๆงามๆครับ อ้าว ท้าย สูง ร้อย เกือบร้อยสี่สิบ ประมาณนะครับประมาณ
โอ้มีมวยเนี่ยเองคนงาน
เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับ นี่ นี่ก็แม่สาวเมื่อกี้ก็เป็นลูกแม่ตัวนี้นะครับแม่ตัวนี้ก็ผสมเลือดร้อยไปแล้วครับแต่ยังไม่ผ่านรอบครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกครับ นี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ วัวอยู่บ้านโคกเบงครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีโอกาสก็เลยแวะผ่านมาเจ้าของว่า อยากจะย้ายบ้านครับนี่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผสมเลือดร้อยไว้ครับ ยังไม่ผ่านรอบนี่สวยๆงามๆครับครบเครื่องเครื่องดำครับเป็นแม่ลูก ห้าหมื่นห้าพัน บาทลูก สี่หมื่นห้าพัน บาท สองตัวแสนแสนหนึ่งพอดี แสนหนึ่งสองตัวแสนหนึ่งพอดีครับนี่
ขนาดคนมาถามข่อยว่า ขายผมไปว่าเท่าไรก็ว่ากัน
เป็นวัว ไทยบามันลูกผสมครับติดเครื่องติด ครบเครื่องเครื่องดำครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าโบโบสคืออะไร ผมพอจะอธิบายเลยครับเป็นวัวคลิปหูดำแข้งขาดำแล้วก็เพศดำนะครับ คือเขาจะส่งลูกไปทางพ่อพันธุ์นะครับถ้าพ่อพันธุ์แดงก็จะให้ลูกแดงเลยครับ พ่อพันธุ์ขาวก็จะให้ลูกไปทางขาวเลยนะครับ นี่ครับจุดเด่นของ วัวที่มีลักษณะติดติดโบ๊ทครับนี่ สวยๆงามๆครับท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับที่ ใต้คลิปครับนี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ วัวลักษณะนิสัยดีครับกินหญ้าเก่งครับนี่ดูลักษณะทรงไปแล้วครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
จ้ะกะละ เลี้ยงเจ้าไป แม่ไปเคยเล่นเก็บกบ ลูกสาวบอกมันเงียบน้อยได้แยะเจ้า ได้สิได้แบบเอาเงินลอยมาซื้อไปเร็วๆว่าสิเขาไปขายให้จ้ะ งัวใกล้ๆกันเบิ่งหางไงถึงหัว
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ